วายตายแล้วครับบริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้ว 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 วายตายแล้วครับบริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้ว
มาละ
วาย tag team ครับ
จับจับจับ
tag team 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 tag team
เดี๋ยวทำไมมันไม่ปกติมันไม่เหมือนกับทุกครั้งที่เราเคยทำกันนะ
ใช่
ก็คือเปิดรายการมันก็นั่งคุยกันเนี่ยลุงลงนั่งตรงนี้แจ็คนั่งนี้แล้วก็ น้องผู้หญิงเนี่ยอยู่ข้างนอก แล้วทำไมวันนี้น้องผู้หญิง มาเปิดเลยอ่ะ
นี่กำลังจะถามอยู่พอดีว่าเฮ้ยแม่เอ้ยคุณตั๊กคุณรีบเข้ามาหรือเปล่าคุณรอให้เขาเรียกก่อนสิเชิญตัวก่อน
ให้เขาประกาศเลยตั๊กสิริพรแล้วค่อยเดินเข้ามา
พี่เป่าให้นั่งเลย
มันผิดกฎเขา
เดี๋ยวพี่นุ้ยผมสงสัย
ไปยึดติดไปเครียดทำไมวะ
ฮะ
ไม่ต้องไปยึดติดอะไรกันนักหนาคือจะทำอะไรก็ทำยุคนี้มันไม่มีอะไรแน่นอน
เนี่ยลูกพูดดีที่สุดเลย
ขอบคุณครับแม่
มึงจะหอมที่ใส่ face shield ได้ยังไงแล้วมึงจะหอมจะใช้
มึงก็เปิด face shield ก่อนสิ
มึง ก็ถอด face shield อ่ะเอาตายมึงใส่ face shield อ่ะมึงหอมเนี่ยอ่ะ
ไม่ได้อะไรไม่ได้อะไร
แม่มันกันเชื้อโรคได้ทุกนี้เชื้อโรคเยอะผมกันปกป้องแม่
พร้อมจะพุ่งเลยนะมึงเนี่ย
หึงไหม
ไปพูดมึงใส่แล้วนะ มึงใส่กูแล้วอะ
ไม่ใช่มึงพร้อมจะพุ่งพร้อมจะพุ่งเลย
แค่หอม
ไม่
นะ
ไม่จริงจังเมื่อกี้พูดมึงอะ
มึงอะ มึงไง ก็ทำไมล่ะก็เด็กมันหอมนิดนึงจะไปห่วงเลยล่ะ
เฮ้ยมันมึงไม่ได้เหรอก็มึงรุ่นหลานรุ่นอะไรมึงไม่ได้เหรอ
ไม่มึงอะใส่เสื้อไม่แมทนะวันเนี้ย แดงอะแดงอะไม่มีอะไรเลย
ถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนเว้ย
โอเค
เอาเว้ยอีกทำไม
อย่าเกิดเรื่อง
เนี่ย
อะพี่นุ้ย
เกิดราวสงบศึกสงบศึกฟังกูสงบศึก
ทำไมอะ เด็กหอมนิดเดียว
เจี๊ยบห้ามดิ
หยุดเลยอ่ะพี่ตั๊กไปหอมมัน
ไม่ได้ออกไปก่อนแล้วค่อยเข้ามา
ไม่เกี่ยวพี่อย่าไปยึดติด
ประเด็นมันคือน้องเขามาเข้ามาได้ยังไงเขาเปิดรายการต้องเราต้องเล่นกันก่อน
สุดท้ายก็ต้องมาอยู่ดีไหม
ฮะ
สุดท้ายก็ต้องมานั่งอยู่ดีถูกป่ะ
เดี๋ยวตอนนี้นะเหมือนแขกแย่งกันนะกูบอกตรง
อุ้ยโอ้โห
เจียวจ้าวเจียวจ้าวไปหมด
แย่งอิตาลี
เออ
เดี๋ยวถ้ามึงแก้เป็นอิตาลีเอานั่นแหละ
บะหมี่อะไรก็ว่าไป
เข้าใจป่ะนุ้ยลงรายการสบายสบาย
ใช่
ไม่ต้องมามีรูปแบบตายตัว
ถูกต้อง
ไม่ได้นิกกี้ทำยังไงไม่ได้มันก็ต้องให้เป็นช่องเป็นฉากสิแล้วพวกเราหัวจะคุยอะไรกันก่อนนะ
ฮะ
ไม่เกี่ยวมันโบราณไปแล้วพี่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว ทุกวันนี้อะไรแอปพลิเคชันต่างๆหน้าเนอร์ไม่ต้องแต่งก็
มึงเนี่ยตั้งแต่มีหลวงพ่อแดงนักเลงนะมึงเนี่ยนะ นักเลงใหญ่เดี๋ยวกูจะลองสักทีที่เหนียวจริงไหม
เฮ้ยเมียเราเนี่ยขึ้นนะเนี่ย
เดี๋ยวแม่งเดี๋ยวก่อนนะ
ขึ้นใช่
เฮ้ยขึ้นนะเนี่ย
เพราะว่ากูไปหอมคอ
ทำไม ลูกหลานไม่หอมคอไม่ได้เพราะอะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ
เอาดิเอาดิ
คนอื่นนะไม่ว่าแต่มึงอ่ะเอาจริงไอ้แจ็คกูรู้
โอ้โหดูดินี่ไม่แยกแยะแล้วนะเรื่องงาน
คนอย่างมึงอ่ะ
ไม่แยกแยะแล้วนะ
ขนาดสิตางมึงยังลากเขาลงบ่อไอ้เหี้ย ไว้ใจได้ไหม
พี่นุ้ยอาถามจริง ไอ้แบบแจ็คหอมอะไรเงี้ยหึงไหม
พี่เหรอเอาจริงๆป่ะ
หึงไหม อ่ะหึงไหม
ไม่หึงไม่หึง
เอางี้ดีกว่าผมว่านี่ผมอะหอมหึงแต่ถ้าคนมีหนวดมีเขาด้วยกันหอมไม่หึงอะลอง
อ่ะมาลองดู
เดี๋ยว
ไม่ตักชอบด้วยเข้ากัน
เอ๊ะถอด face shield ลูกถอด face shield
ลองเขามีหนวดมีเขาเหมือนพี่หนุ่ย
ได้เปล่าคนเหล็กได้เปล่า
เอาหอมเลย
กูพูดอะไรสักคำยังไง
มึงพูดเองนะ
พอนั่งปุ๊บหอมเลยจังหวะ dead air หอมเลยเพื่อนไปหอมเลย
ทำไม
ดึงหน่อยดึงไอ้เวรดึงออกไปหน่อยกูอยู่ไกล
ไอ้เวรไป ต่อไปคิวกู
โอเคไหมอาม
นั่งไอ้จัด
นั่งนี่เลย
อะไร
อ่ะไว้เลยยังไงไม่ใช่ไง
ก็มีเขามีหนวดเหมือนกัน
เดี๋ยวมึงไม่ต้องหนีบจริงกันแล้วโอ้โห
ไว้ดิไว้นะไม่ได้ อันตราย
ไอ้พวกเนี้ยเล่นได้ทุกตัวเลยเพราะอะไรรู้ป่ะมันเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยมันกล้าเล่นได้ กูไม่กล้าคนหนึ่งแหละ เพราะว่าถ้าเกิดกูทำไอ้ตั๊กเนี่ยมันเหมือนเป็นความเป็นจริง
พี่นุ้ยผมถามนะ
เพราะมันรุ่นกันไงเพราะมันรุ่นกันมันเหมือนเป็นความเป็นจริง
แบบว่าลูกหลานหอมเนี่ยไม่โกรธ
ไม่โกรธทำไมพวกกัน
เดี๋ยวไป
โอ้โดนแล้ว
โอ้เหี้ยเก่งกับกูคนเดียวอ่ะ
เก่ง
กับกูคนเดียว
สงสัยวันนี้ทำงานปวดหัวทั้งวัน
พี่นุ้ยพี่ตั๊กผมอยากรู้เลยแบบพี่นุ้ยพี่ตั๊ก ดูแบบรักกันมาก เคยทะเลาะกันไหม
โอ้ยเคย
เรื่องอะไรมัน
เมื่อ10 กว่าปีนะย้อนไป10 กว่าปีนะทะเลาะแต่เดี๋ยวนี้มีแค่ยุ่มยุ่มยิ้มยิ้มแค่นั้นแหละ
ทะเลาะกันแบบสุดๆเลยเคยลงไม้ลงมือกันไหม
ไม่เคยตบเคยตีแต่เคยบีบคอเขา
มันก็เหมือนตีแหละ
ไอ้โหด
บีบทำไมอะ
ไม่ได้ตบไม่ตี
บีบมึงต้องการอะไรมึงต้องการให้ตักตายเหรอหรือหายใจไม่ออกให้มันขาดออกซิเจนอะไรหรืออะไร
ให้หุบปากบนเก่ง
เขาไม่ได้แบบว่าบีบว่าให้แบบเราอยู่หายใจไม่ได้หมายถึงว่าเขาคือแบบเหมือนแบบอย่างเงี้ยให้แบบ
ให้หยุด
ให้หยุด
มันเรื่องอะไร
แล้วก็บีบ
หมายถึงว่าเอามือเนี่ยนั่นคอไว้
แล้วเราหยุดไหมเราสุดท้ายเราหยุดไหม
ฮะ
หยุดไหม
ก็หยุดอะไรเงี้ยมันเมาเรารู้ว่าไอ้เถียงคนเมามันก็ไม่มีประโยชน์
อะไรวะพี่
ไม่แล้วตอนนั้น
คนอย่างนี้วะ
ทำผู้หญิงทำไม
เมาแล้วบีบคอเมียสัตว์หมา
ทั้งที่ก็เป็นความ
เร็วอย่างนี้
มันต้องมีที่มาก่อนดิ
ก็ที่มาเราก็มีผู้หญิงไงเราไปเจ้าชู้ไงเขาจับได้เรายังมาบีบคอเมียอีกมึงชั่วมากพี่หนุ่ย
มันเรื่องอะไร
ไอ้ที่ไม่ให้โอกาสกูเล่าเลย
กลับบ้านตี 4 ตี 5แล้วก็เมา
โอ้ยยุคยังคาเฟ่อยู่ป่ะ
ยังเล่นอยู่อะไรเงี้ย
ทำไมไม่กลับอีกเรื่องงานทำไมไม่มา ไปไหนเนี่ยทำไม จุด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 เขาก็รู้ตลอดเลยนะว่าเราเลิกงานประมาณนี้แต่ก่อนก็พาเขาไปแต่ก่อนอะไรก็ได้ไงตามเลยเดี๋ยวตามเดี๋ยวตามเดี๋ยวตามพอตามเสร็จปุ๊บทำไงวะ เคยไปเล่นจุ่มแซบทีเองพี่ทำไงวะไม่ให้เมียตามโอ้โหจุ่มแซบร้านพิทัศน์น่ะ มันจะมีแบบว่าพงหญ้าเยอะๆกูก็จอดไกลๆเลย แล้วไม่เปิดแอร์ด้วยเปิดประตูทิ้งไว้ไอ้ยุงหาม
เพื่อ
แต่ได้ไม่ต้องตามให้รู้ว่าความลำบากที่เรามาทำงานเนี่ยมันเป็นยังไงต่อไปที่หลังไม่ตามพอไม่ตามเสร็จปุ๊บโทรตามโทรมาเดี๋ยวโทรเดี๋ยวโทรเดี๋ยวโทรทำไงอะ ช่วงนั้นพี่หล่อซะด้วย
ช่วงนั้นไม่มีหนวดไม่อ้วน
หล่อหน้าไอ้นิกกี้มึงนี่บิดเบียดกับพี่สมัยก่อน พี่บอกเลย
ช่วงนั้นยังไม่เป็นอาไทย ยังหุ่นดีอยู่
แล้วก็โทรตามจนโมโหไงเอ๊ะทำไมโทรตามโทรจิกตลอดเลยกลับบ้าน6 โมงเช้าโทรศัพท์เข้าไปเลยเปิดประตูให้กูแล้วนะมึงเปิดรอเลยนะถ้ามึงไม่เปิดนะกูจะชนทั้งประตูนี่แหละ เปิดรอก่อนล่วงหน้า2 ชั่วโมงเลย กลัวพี่พุ่งพอพุ่งก็ไปเบรกโอ้โหแบบมันดิฟเลยเอี๊ยดปัดเข้าไปเลย เอาไงพูดมาเอาไงมึงพูดมาเลยฮะยังไงจะอยู่กันต่อไหมมึงอะไรนักหนาเนี่ยอันนี้ไม่พูดสักคำเดินขึ้นไปบนชั้น2เปิดประตูขอประตูด้วยปัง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 
เราไปต่อเลยต่อประตู
เปิดประตูดันเข้าไปปังพูดอะไรนักหนากดคอปึ๊บ ตักไม่พูดอะไรสักคำเลย ตาจ้องกูอยู่ ไม่กระพริบตาด้วยนานมาก ปุ๊บปิ๊บ
เขาจะตายหรือเปล่า
เขาไม่ได้บีบเขาไม่ได้บีบ
แค่กด
ค้ำไว้
พอกดปุ๊บปุ๊บปุ๊บรู้สึกตาไม่กระพริบเลยเว้ยสายตาอำมหิตมากจากมือแข็งๆเนี่ยค่อยๆคลาย พ่อขอโทษนะแม่นะ พ่อขอโทษขอโทษให้อภัยพ่อนะจริงๆแล้วเราไม่เคยทำเขาอย่างนี้เนี่ย ไม่พูดสักคำไม่อะไรสักคำ
นี่ก็หยุดนี่ก็นิ่งเลยนิ่งยาวเลย
นิ่งเลยไม่พูดเลยตามง้อตามอะไรก็ไม่พูดเรารู้เขาลงยากพอเสร็จปุ๊บลุงขึ้นเรือเก็บเสื้อผ้าไปนู่นแหละนครสวรรค์ ไปหาแม่นครสวรรค์
แล้วพี่ทำไง
ทำไงรอ2 วันโทรไปก็ไม่รับโทรไปก็ไม่รับ เอ้ยโทรหาแม่ยาย
ตอนนั้นมีน้องภูยัง
มีแล้วหอบลูกไปด้วย
เรื่องนี้ดีนะ
เอาลูกไปด้วย
พี่อาเขียนข่าวเลยแล้วก็ขึ้นหัวข้อข่าวเลยดิ
ขึ้นทำไม
เหี้ยเรื่องกำลังมันไอ้สัตว์ นี่กำลังแบบมากูอยากรู้ว่าไปแล้วยังไง2 วันโทรไม่รับสายใช่ไหม
ไม่รับสาย
เฮ้ย แม่กำลังแบบเหี้ยมาเบรกแบบโฆษณา
เหมือนชาวบ้านติดละคร
แล้วไงต่อยังไงต่อ2 วันไม่รับสาย
ไม่รับ2 วันไม่รับก็เลยแบบเอ้ย คงโกรธอยู่เราก็เลยโทรไปหาแม่ยายเลยเพราะแม่ยายนี่รักเรามากรักมากๆเลย
ตอนนั้นยังไม่มีเหตุการณ์ที่เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์ยัง
ไม่เพชรบูรณ์ไม่เกิด
นาน
เพชรบูรณ์นานกว่าจะมาเพชรบูรณ์เนี่ย
ถ้าเกิดเหตุการณ์เพชรบูรณ์หลังจากนั้นเขาคงไม่รับทั้งคู่
โอ้โหเรียบร้อยเลย ก็โทรไปเลยหาแม่ดีกว่าเว้ยให้แม่ช่วยคุยโทรไปเลยพอติดปุ๊บฮัลโหลสวัสดีจ้าแม่จ๋าสวนมาเลยโทรไปทำเหี้ยอะไร มึงอย่ามานะนครสวรรค์มึงอย่ามานะมึงอย่ามานะมึงตายแน่
เสียงนี้เลย
เสียงนี้เลยไอ้เราก็กลัวดิ แล้วแม่ด้วยแม่โอ้โหแล้วแม่
เชื่อป่ะแม่โทรไปหาพ่อคือแต่แม่กับพ่อเนี่ยเลิกกันแล้วนะแต่เขายังเป็นเพื่อนกันอยู่โทรไปหาพ่อให้พ่อหามือปืนให้หน่อย
เหรอ
อันนี้ไม่เคยบอกมันเลยนะ
มันก็ไม่รู้ด้วย ไม่รู้ ว่าจะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้
แม่บอกเลย
โอ้โหพ่อเขานักเลงพ่อเขานักเลง
เพราะว่าพ่อเป็นนักเลง อยู่สมุทรปราการ
บีบคอเก่งกับผู้หญิงไอ้สัตว์
ถามว่าก่อนมันเลยมาแล้ว
พี่อา
เดี๋ยว
เขียนข่าวเลยนะตอนจังหวะปืน
อ่ะเสร็จอ่ะแม่หลังจากคุยเรื่องแม่เสร็จแล้วแม่ไม่ด่ากลับมาอย่างนี้แล้วต่อ
เขาไม่ให้มันผ่านนครสวรรค์ไง มึงจะไปทางเหนือก็ตามมึงจะไปทางภาคเหนือจังหวัดอะไรก็ตามแต่มึงห้ามผ่านนครสวรรค์
ผ่านมึงเจอแน่
จะไปพิษโลกต้องผ่านนครสวรรค์ไม่ผ่านเนี่ยไอ้เหี้ยออกเพชรบูรณ์เลย อ้อมตีโค้ง ไปก็โดนนะเด็ก
แล้วหลังจากนั้นทำไง2 วันแล้วเนี่ย3 วันแล้วเนี่ย
ก็คือยังไง5ก็ไม่เอา10ก็ไม่เอาอะไรก็ไม่เอาทั้งสิ้นจังหวะไงพี่ เกมพันหน้า มีเกมพันหน้าไง ตาเขารับรายการเอาไว้ของพี่กิ๊กอ่ะ
ต้องมา ตักต้องมา
ตาก็โทรลาแล้ว
เวลาแล้วเขา
แต่ทางพี่กิ๊กอ่ะบอกว่าอย่าให้ลา บอกว่าหาดาราไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้หรอกหาไม่ได้แต่พี่กิ๊กเขาอยากจะช่วย ก็เอาดอกไม้อะไรไปขอโทษกันในรายการ
ช่วงนั้นจำได้
นั่นแหละไปขอโทษ
จำได้
รับปาก
อยู่ในเหตุการณ์โอ้ดอกนี้เอง
ไม่ทำ
และที่สำคัญนะพ่อหามือปืนได้แล้วด้วย หาได้แล้วด้วย
cancel ไปก่อน cancel ไปก่อน
ใกล้แล้ว
น่ากลัวมาก
ก็กลับมาเกมพันหน้าแล้วก็ดอกไม้วันนั้นแหละที่เอามาให้เขาเคลียร์
ต้องบอกเลยนะต้องบอกก่อนนะอันนี้ไม่เคยเล่าให้ใครฟัง
ตอนนั้นช่วงนั้นน่ะเวลาไปไหนมาไหนอะเคยดูเงาหัวไหมตอนนั้นเคยสังเกตป่ะ มีไหมตอนนั้นยังมีอยู่ป่ะ
เอาหัว
ไม่กล้าออกไปไหนอะในช่วงนั้นเก็บตัวอยู่ในบ้านตลอด
ตอนนั้นแสดงว่าชะตายังไม่ขาดโชคดี
อยู่มันมืด
นักเลงทั้งพ่อตาทั้งแม่ยายเลย
ไอ้เนี่ยเอาย้อนกลับถามป้าตั๊ก
อีกมุมนึง
อีกมุมตอนที่กลับอะตอนบีบคออะตอนบีบคอเป็นไง
ทำไมเราไม่สู้ทำไมเราไม่สู้อะพี่
เราไม่พูดด้วยถูกไหม
โธ่ถึงไงเราถ้าเกิดเราสู้ด้วยพละกำลังผู้หญิงก็ไม่มีทางสู้ผู้ชายได้มันเสียเปรียบถูกปะล่ะอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ว่าเอ้ยกูสู้ด้วยวิธีอื่นดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วเมื่อกี้เท่าที่เล่าเรื่องมาเป็นไงมันชั่วไหมล่ะเลวไหมล่ะ สมควรไหมล่ะ
เอาง่ายๆผมไม่อยากนั่งร่วมฉากกับมันเลย ถ้าเป็นไปได้มึงตัดคู่ two shot นะ ไอ้ one shot มึงทิ้งได้เลย
ไอ้เจี๊ยบกูเคยไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านมึงนะ เห็นความดีกูบ้าง
เราสู้ด้วยการไม่พูด การไม่พูดแล้วมองหน้าแล้วเช้าขึ้นมาไปเลย
ไปเลย
อย่าว่าแต่คู่ผมเลยพี่เดี๋ยวจะหาว่าเราเนี่ยเฮ้ยเป็นคู่เดียวเหรอเป็นผัวเมียแล้วมาทะเลาะกันไม่เอ่ยถึงคู่อื่นเอาที่นั่งอยู่ตรงนี้ที่มีเมียน่ะอ่ะไอ้เจี๊ยบก่อนเลยมึงเคยทะเลาะกับเมียไหม
บ้านกูแล้วเหรอ
มึงอ่ะมึงเคยไปติดหญิงสระบุรีอ่ะ
ก็นี่แหละก็เรื่องเดียวนี่แหละที่ทะเลาะกัน
แล้วเมียไปติด GPS ตามมึงอ่ะแล้วพอไปเข้าไอ้นั่นอ่ะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
ใช่
อันนั้นแม่แรงยกขึ้นไป
เดี๋ยวเรื่องไอ้เจี๊ยบทำไมมึงเล่าละเอียด
ก็รู้พอๆกันนี่แหละ
เรื่องเขาก็ให้เขาเล่าสิ
ของผมเนี่ยมันก็คือเรื่องเดียวนี่แหละที่ไป
เขาคันปากอีกสัตว์เลย
มึงเล่าให้หมดซะป่ะ
เอางี้ดีกว่า ให้มันเล่าก็ได้นะแล้วเดี๋ยวพอถึงเรื่องมันเจี๊ยบเล่าให้พี่ฟังอีกนะ มีอีกนะ
คือผู้หญิงเนี่ยเราจะมองว่าเขาไม่รู้ไม่ใช่เขารู้หมดทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่เขาจะพูดหรือเปล่าเท่านั้นเองเราไปไหนเราเข้าบ้านเนี่ยเราเปลี่ยนไปเนี่ยแม้กระทั่งน้ำหอมที่ติดตัวไปสบู่ที่ติดตัวไปเขารู้อยู่แล้วว่าไม่ได้กลิ่นบ้านเขาเขารู้อยู่แล้วแต่เขาไม่พูดเขารอให้สุดก่อนแล้วค่อยพูดจริงๆเนี่ยผู้หญิงมันต้องพูดพี่มันไม่พูดทำให้เราอึดอัดไงเข้าใจปะอย่างเมียผมนะมันจะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยด่าไอ้นู่นไอ้นี่
เดินไหมเมียไม่พูดแต่เดินในบ้านเดิน
เดินให้ทักเดินให้ทักดีพี่
มันก็เดินทุกวันแหละ
เขาเดินยังไงอะเขาเดินยังไง
เดินแบบเดินมันงุนงิดแบบ เดินไหม
เดินเมียยังไงกันวะ
เมียเดินในบ้านไหม
ก็เดินนั่นแหละ เดินเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวด้วย
อ๋อก็เดินเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยว
ทำไมเมียกูต้องเดินวะ
หงุดหงิดไง
มันหงุดหงิดมันก็ต้องเดินแหละ
มันมีทางเดียวเท่านั้นแหละ
ถูกต้อง
ให้หมอเขาต่อขาให้มันยาวขึ้นอีกนิดนึง จริง
เอาง่ายๆเคยทะเลาะลงไม้ลงมือกันหรือเปล่าของพี่นี่ครั้งเดียวแค่ค้ำคอพี่ตั๊ก
ไม่เคย
มันมึงค้ำทำไมให้เขาตายหรือไง
ผมจบไปแล้วนะผมขอโทษไปแล้วในรายการนะเอาเนี่ยเคยทำอะไรเมีย
ของผมนี่ยังไม่ถึงกับขั้นลงไม้ลงมือ
เฮ้ยดีเว้ย
คือผมไม่กล้าเข้าใจหรือเปล่าผู้หญิงเนี่ยมันเจ็บอ่ะมันไม่พูดมันไม่ทำอะไรจริงๆผมอยากจะต่อยปากนะอยากจะต่อยตามันอยากจะควักตาดำมัน
แค่ความคิดมึงก็ชั่วแล้ว
แต่ผมทำไม่ได้ไงผมกลัวมันสู้
เคยทำมากสุดคืออะไรที่มากสุดอะ
มากที่สุดก็คือ ปิดประตูรถดังๆแล้วเดินออกจากบ้าน
โอ้โห
แค่นั้นเอง
ทำลายรถ
กลับมาคุยกัน
เงินทองกว่าจะเก็บสะสมมาได้มึงปิดประตูแรงๆพังไปใครต้องซ่อม
แต่หันหน้าอยู่แวบๆแวบนี่ผมเตะคอขาดเลยนะ
เมียเนี่ย
พัดลม
โอ้ย โอ้เตะพัดลม
คือเรียกว่าโมโหสุดของเจี๊ยบเลยกับแหม่มก็แค่
ปิดประตูรถดังแล้วเดินออกจากบ้านไปหาที่พักสักคืนนึงแล้วค่อยเข้าบ้าน
เห็นมึงเห็นไหมฮะมึงเห็นไหม ฮะ เขาก็แค่เดินออกจากบ้านไปเขาไม่มีนะมาค้ำคงค้ำคอไม่มี
ไอ้เป๋าแขกรับเชิญเรียบร้อยเรียบร้อยกว่านี้ไม่มีวะ มึงหาอะไรมาตั้งนานเนี่ย
แต่คุณดูสภาพไปดูอย่างนี้ก็น่ารักนะก็คือเมียเดินมาได้พร้อมที่จะก้มให้เด็ก เอามือปืนไปยิงเขาทำไม น่าสงสารขนาดนี้
ก็มันมาค้ำคอหนูไงค้ำคอผมไม่เคยมีใครทำเราไงอะไรเงี้ย
ขอเจี๊ยบ
แล้วเจี๊ยบทำไง
ก็ลงไม้ลงมือบ้างนิดหน่อย
ไม่
เคยทำเมีย
ปิดประตู
แต่ทำของ
แต่
แต่ทำของ
ทำของแทนเพราะทำไปเสร็จปั๊บเขาเจ็บเขาเราก็สงสารเขาอีกผมไม่กล้าทำครับ
อันนี้คิดเหมือนพี่ตอนนั้นเคยทำก่อนแล้วมีปากเสียงกันอีกพี่ก็ต่อยข้างฝาบ้างต่อยพัดลมบ้างเตะพัดลมบ้างพัดลมนี่เปลี่ยนเดือน 6-7 ตัวเลยนะพี่
เป็นไง
ทะเลาะบ่อย
เป็นไง
มากที่สุด
ครั้งนั้น
มากที่สุดของผมก็คือมันล็อกห้อง มันล็อกห้องเสร็จปั๊บเคาะเท่าไหร่ไอ้แมมออกมาไอ้แมมออกมามันก็เสียงผมก็กลัวมันฆ่าตัวตายผมตัดสินใจเลยประตูเป็นไม้อัด ผมวิ่งไปแล้วถีบเลย
วิ่งโค้ง ประตูหักกระเด็น
ประตูอยู่เหมือนเดิมขาเขาไปอยู่ข้างใน
พุ่งเข้าไปขาเดียว
เข้าไปแล้ว
ขา
แล้วทีนี้ ดึงออกลำบาก
เลย
เสี้ยนไง เสี้ยนเต็มขาเลย ก็เป็นเดือดเป็นร้อนให้ไอ้แหม่มมาช่วยแกะ
เสียฟอร์ม
ไม่เรื่องมึงเนี่ยโอ้โหมึงไม่เอาโหดเอาฮาดีกว่า กูยังโหดบ้าง
แต่คนไม่เคยตีเมียก็ไม่เคยไม่กล้า
รุ่นใหญ่ล่ะ รุ่นใหญ่ล่ะ
สมัยหนุ่มๆเลยสมัยนั้นน่ะ
มีเหรอกับพี่กุ้งมีเหรอ
ก็จะยุคไอเฟิร์นเล็กๆหรือยังไม่เกิดไอเฟิร์นก็ตีกันเลยอ่ะตีกัน
ตียังไงตีกัน
ตีคือมันล็อก คือเขาสู้เราไม่ได้อยู่แล้วเราประมาณว่าจับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วล็อกอย่างเงี้ยคืออย่างเงี้ยอยู่เลยอ่ะอยู่เลยเพราะแรงผู้ชายมันเยอะกว่าผู้หญิงอ่ะแล้วไม่ให้มันทำอะไรได้ก็อยู่ก็คาอย่างนั้นนะอย่างเงี้ยมึงรู้จักน้อยไปมึงรู้จักน้อยไป
มวยจีนมวยจีน
แล้วจำได้เลยจำได้เลยคือมีคำหนึ่ง
เป็นคำที่ไม่น่าพูดนะมึงรู้จักกูน้อยไปเนี่ย
คำนี้ยังไม่เสี่ยวมันมีเสี่ยวกว่านี้
คืออะไร
คือมึงรู้จักกูน้อยไปรู้จักน้อยไปมึงรู้หรือเปล่ากูเป็นใคร เฮีย กูพูดไปแล้วกูกลับมาคิดว่ากูพูด
ไปทำไมอ่ะ
เสี่ยวมากมึงรู้เปล่ากูเป็นใคร อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเจ๋งอ่ะ
มึงรู้ไหมกูเป็นใครมึงรู้แล้วมึงจะแล้วเมียตัวเลยแล้วมึงเป็นใครกูนี่แหละเมีย มึงอย่า พูดอย่างนี้ป่ะไม่ใช่ใช่ไหม
เพราะอะไรถึงพูดกับเมียอย่างนั้น
ไม่มีอะไรก็ลืมปิดตู้เย็นเท่านั้นเองทะเลาะกันแบบลืมแบบ
ไม่ใช่ไม่ได้ทำได้เห็นว่าลืมปิดตู้เย็นเพราะอะไรถึงพูดว่ามึงรู้เปล่าว่ากูเป็นใครอะเพราะอะไรอย่างเงี้ยเพราะอะไรถึงพูดอย่างนั้นไป
หลุดปาก คิดว่าคำนี้มันดี คิดคำนี้มันเจ๋งแล้วมันยิ่งใหญ่ไง
เนี่ยพวกมึงฟังไว้นะแล้วจำไว้อย่าไปทำนะอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ
แล้วทะเลาะกันเรื่องอะไรพี่ ทะเลาะกันเรื่องอะไร
ก็วางของผิดที่ผิดทางนิดๆหน่อยๆ
ไม่จริงอะไม่จริงอะ
เอาดีๆ
เป็นไปไม่ได้อะไอ้แค่เรื่องปิดตู้เย็นหรือไอ้วางของมันจะโหขนาดแบบนี้ถึงแค่วางของไปถามมันถึงจะขนาดว่าจะไปถามเมียว่ามึงรู้ว่ากูเป็นใครไม่จริงไม่ใช่อะ มันต้องเรื่องใหญ่กว่านั้นมันต้องเป็นเรื่องอะไรที่มากกว่านั้น
เรื่องอะไร
พูดมาเลยดีกว่าวางของผิดอ่ะทำไมเอาถุงเท้ามาตรงนี้ มึงรู้เปล่าว่ากูเป็นใครไม่ใช่ มันต้องมีสาเหตุที่มากกว่านี้
เหตุผลมันฟังไม่ขึ้น
เหตุผลฟังไม่ขึ้น
เรื่องผู้หญิงนั่นแหละ
แต่พี่ลงหล่อนะหล่อหน้าสะอาดเนียนกิ๊กเลยอะแต่งเสื้อผงเสื้อผ้านี่หล่อ
แต่งหญิงแต่งกระเทย
พวกลูกรู้ป่ะพี่ลงเนี่ยเจ้าชู้โคตรเจ้าชู้เลยนะ
เหรอ
เจ้าชู้มากๆพี่นุ้ยเจ้าชู้เจี๊ยบเจ้าชู้แต่ที่นั่ง3ตัวเนี่ยพี่ลงเจ้าชู้สุดนะลูก ก็มึงขนาดกูมันยังจีบอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยจริงเหรอจริงปะเนี่ยจริงเหรอจริงเหรอ
อันนี้มารู้ที่หลัง
ไอ้นี่ว่ะใครมามอง ไม่ใช่ว่าไม่ให้ว่ามันนักร้องดาราอะไรใครมามองตากูวะ
เพื่อไม้ยกไป ไม้ยกไปทั่วอะไรเงี้ยไอเราก็ไม่รู้
ยกไก่ไปทั่ว
เราก็ไม่นึกว่าเขาไม่มีเมียแล้วเสือกไปงานด้วยกันงานหนึ่งเขาไปเล่นตลกพี่ไปร้องเพลงอะไรเงี้ยเขาเสือกพาพี่กุ้งไปด้วยอะไรเงี้ยพี่กุ้งเราก็ไม่รู้ว่านั่นเมียเขาอะไรเงี้ยแล้วก็จีบกูอยู่นี่หว่าแม่ก็เลยเข้าไปแซวเลยเป็นไงอ่ะฮะวันนี้ไม่เห็นคุยกับหนูเลยฮะอะไรเงี้ยพี่ก็โอ้โหหน้านั้นเป็นสตรีแล้วหน้าแบบ
เมียมาวันนี้เสือกเมียมา
ใช่พี่กุ้งอ่ะพี่กุ้งนั่งหน้าหงิกอยู่นี่ไงนั่งหน้าหงิกอะไรเงี้ยคงแบบนึกในใจอะไรเงี้ยอ๋อไอ้นี่มึงรับหลังกูอย่างนี้เหรออะไรเงี้ย
รับหลังกู
จนแบบว่าเราก็เล่นอยู่นั่นแหละเราก็เล่นเนี่ยทำไมอ่ะเล่น
นี่เล่นไม่เลิก นี่เล่นไม่เลิก
ไม่หยุดเล่นไม่หยุดจนมากระซิบ ตัก เมียพี่มา กูเมียพี่มาไอ้เหี้ยพากูเหลือไปด้วยเลย
แต่ไม่หนักไปตักกับดาวมายุรี ดาวมายุรีนัดไปที่กรุงธนคอมเพล็กซ์กับไปดูพี่เล่นตลกสิ ดาวมายุรีอ่ะ คือทุกไอ้นี่ว่าดารานักร้องอะไรในยุคนั้นที่แบบอย่าหันมามองตากูนะ
จีบเขาหลอก
เหรอ
หันมามองตากูนี่กูขอเบอร์โทรเลยนะดาวมายุรีนัดไปอ่ะ
ใช่
ขอเบอร์โทรเลยนะ
มั่นใจมาก
เออ
งั้นที่เล่นๆไก่หมวยนี่ไม่หยอกแล้วใช่ไหม ไอ้หมวยเนี่ย
อีหมวยนี่กูกะเอาจริงๆเลย แต่ว่ารุ่นนี้แล้วก็ต้องใช้ตังค์อ่ะ อีหมวยนี่กูหมดประมาณไปเกือบแสนอ่ะโอ้โห
ใช่
ทีละ20,000 20,000คิดดูว่า5-6 ทีอ่ะ
อันนี้เอาออกอากาศด้วยนะ อย่าตัดทิ้งนะ
แต่ผมอยากรู้อย่างหนึ่ง
กูก็ไม่เคยเห็นมันตัดทิ้งเลย
ใครยังไงใครยังไง
ผมอยากรู้อย่างหนึ่งอันนี้ผมได้ยินมาไม่รู้จริงไม่จริงที่ลุงลงมีรอยสักรูปกุ้งเนี่ยอันนั้นคือสักง้อป้ากุ้งหรือเปล่า
เฮ้ย
ครับน้อยพระกุ้ง
อันนั้นคือผิดอะไรมาแล้วสัก
เฮ้ย
คือ
ง้อ
ก็ผิดนั่นแหละก็ไม่ใช่ผิดเรื่องผู้หญิงแล้วมันยุคนี้มันไม่ผิดเรื่องผู้หญิงแล้ว
โอ้ยสักกุ้งเหรอมึงรู้ป่าวว่ากูเป็นใครสักกุ้ง ไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้นักเลงสักกุ้ง
นี่ พี่ลงสักกุ้งง้อเมียใช่ไหม
เหมือนนั่นแหละ
หัวแม่นี่
ครับ
หัวแม่นี่
สักอะไร
สักเหมือนกันง้อแม่
สักอะไรสักอะไร
วันนั้นมันไม่สบายเว้ยแม่ก็เช็ดเนื้อเช็ดตัวให้อะไรเงี้ยเช็ดตัวแก้ผ้านะเช็ดตัวก็คนเรามัน
เกี่ยวไม่สบาย
เหี่ยว เหี่ยวไงเหี่ยวเพื่อนก็จะแบบเฮ้ยมันไปสักอะไรตรง เป็นคำว่าได้กับคำว่าแล้วได้แล้วเอ๊ะอะไรวะอะไรคืออะไรวะ
ได้แล้วคือ
ได้แล้วก็สงสัยสักทำไมว่าได้แล้วอะไรเงี้ยจนวันนึงก็คือมันดีขึ้นดีขึ้นคนเราพออาการดีขึ้นใช่ไหมสุขภาพร่างกายแข็งแรง แม่ก็เช็ดเนื้อตัวก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นจากที่ ก็เริ่มแข็งตัวแข็งตัวแข็งตัวอ๋อ พอมันอาการดีขึ้นแม่ถึงรู้ไอ้คำว่าได้แล้วคืออะไรมันสักง้อแม่ได้โปรดพูดความจริงให้ฉันได้ยินก่อนแล้วความจริงก่อนที่จะไปฉันได้ชินได้ทราบอีกครั้งต่อมาฉันจะไปในข้อ
เยี่ยสองท่อนเลย ยาวจัง
โอ้โห
ไม่ใช่สายยาง
ท่อนเดียวกูก็ว่ายาวนะ
แต่นี่ก็ถือว่ารุ่นใหญ่ไม่ทะเลาะกันแล้ว
ไม่ทะเลาะแล้วครับ
เข้าใจกัน
ไม่มีประโยชน์แล้ว
เจี๊ยบพี่ลงนุ้ย คือประสบการณ์มันสอนให้เราเป็นแบบนี้แล้วเราก็นิ่งแล้วอายุมากแล้ว เด็กๆล่ะน้องๆนี่ล่ะนี่มีเมียแล้วนี่ ไทย
ครับ
ไทยก่อนเลยทะเลาะบ่อยเหมือนกัน
นี่ผมก็นึกว่าจะจบแต่ฝั่งนู้นนั่นแหละ
เฮ้ยต้องไปฝั่งนั้นต้องสอนน้องๆบ้าง
ครับ ผมมันมีคู่แม่ตั๊กกับพี่นุ้ยเป็นไอดอล
แสดงมือค้ำคอเมียมึงงั้นอ่ะ
เรื่องจริง มีวันนึงทะเลาะกันหนักๆก็ค้ำคอเลย
ค้ำแล้วแทงเลยไอ้
ไม่แทง
สยบคำเดียวเลยมึงรู้เปล่าว่ากูเป็นใคร
บีบคอเลย
ไอ้ทำไมบีบคอวะ
บีบคอ
ก็เมียมันบีบคอมาไม่ได้หาไม่เจอ แล้วยังไง
เขาสู้เราไม่ได้ตัวเขาเล็กแล้วก็พูดไม่หยุดทะเลาะกันเลยผมก็ค้ำคอเลยบีบคอเลยปั๊บเขาพูดมึงบีบคอกูทำไม ผมพูดว่า กูบีบนมมึงจะกลัวเหรอ
เฮ้ยเอาฮะไอ้นี่เอา
ผมพูดจริงผมชอบกวนส้นตีนแฟนเวลาโมโห
ชอบกวน
เวลามันพูดแล้วผมจะต้องตอบแบบ
ตอบแบบกวน
มึงบีบคอกูทำไมอ้าวถ้ากูบีบนมมึงจะกลัวกูเหรอแต่บีบอยู่นะ ถ้าบีบนมมึงจะกลัวกูเหรอ อะไรเงี้ยแล้วก็จะ ทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่เป็นประเด็นได้ใหญ่ๆแต่ก็มีลงไม้ลงมือก็ครั้งนั้น
แต่ตอนนี้ดีแล้ว
ดีแล้วครับตอนนี้ดี
อย่างงงงิงงิง
มีปัญหาแล้วก็ยอม อย่างที่พี่บอกไม่ก็ แยก
แล้วขอโทษเมียป่ะ
ขอโทษผมขอโทษทุก
นี่แหละคำนี้พี่ใช้กับพี่ตั๊กบ่อยจนพี่ตั๊กบอกว่าพ่ออย่าใช้บ่อยนะไอ้คำว่าขอโทษขอโทษถ้าใช้บ่อยๆมันจะไม่ขลัง เราก็จริงเว้ยเดี๋ยวขอโทษทำผิดอีกขอโทษทำผิดอีกขอโทษ
รำคาญ
ไม่ได้แล้วต่อไปเราก็ไม่ต้องขอโทษแล้วเพราะเราไม่อยากทำอะไรแบบนี้อีกแล้ว
ที่หลังไม่ต้องขอโทษ เอาเงินมาใส่ซองแล้วก็วางไว้ เข้าใจป่ะแล้วเนี่ย มารายการเนี้ยกูก็พูดเลยมึงก็ไม่ได้ให้กูนานแล้วด้วย
ว้ายอ้าว
เนี่ย
โอ้พี่ผมต้องใช้จ่ายอย่างอื่นพี่อย่าด่าผมเลยนะ
ก็ใช่สิใช้จ่ายอย่างอื่นไงฮะลูกน้องเยอะเหลือเกินพาเป็นขโยงอะฮะไอ้เต๋าอย่างงี้ไอ้ตู้อย่างงี้ไอ้กัดอย่างงี้ไอ้แป้งอย่างงี้
โอ้เข้าใจเลยแม่ แล้วแม่น้อยใจไหมแบบเขาไม่ให้เลยแม่เลยอะ
กูพูดเลยกูไม่มัวเก็บน้อยใจหรอกพูดเลย
พี่เพื่อคอนเทนต์พี่ให้เลยวันนี้เอาแม่เอาเลขบัญชีมาเลยโอนเลยโอนในรายการเลยพี่
ขอแล้วดูสลิป
พี่โอนเลยใจพี่เพื่อคอนเทนต์
ไอ้พี่ไอ้เนี้ยก้อนนี้เดี๋ยวพี่ขอก่อนแล้วกันเพราะพี่ต้องไปเชียงราย3 วัน
ค่าใช้จ่ายรถตู้อะไรเงี้ยมึงทยอยเอาบ้างไอ้กัดนี่มีประโยชน์มึงไอ้เต่ามึงเลี้ยงมาตั้งที่
มันก็ใช้งานได้
เอาไอ้พวกนั้นมันก็ไปฟรีมันไม่ได้ค่าตัวไม่ใช่เหรอมันไม่ได้ค่าตัวจากพี่ไม่ใช่เหรอ
โอ้ย
แล้วพี่เอาตังค์ไปทำอะไร
ของฟรีไม่มีในโลกเนาะ
เหรอ
ยังไงก็ต้องมีบ้าง
ขนาดผู้หญิงผู้หญิงเรายังต้องเช่ามาเลย
ใช่เช่ามาแล้วติ๊บเติบเราก็ต้องให้ไอ้เหี้ย มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปนะ
ครอบครัวฝั่งนู้นไอ้แจ็คอะ
ไอ้นี่ไม่มีเมีย
ผมไม่ค่อยทะเลาะหรอกผู้หญิงไม่ค่อย
ถึงไม่อยากมีเมียใช่ไหม
มันไม่มีเวลาทะเลาะพี่มันต้อง
แต่ว่าที่ผ่านมามันก็มีไงแฟนน่ะมันก็ต้องมีทะเลาะกันบ้าง
หลังจากนั้นก็ไม่เอาเลยไงแบบหมายถึงแบบมันผู้หญิงทุกวัน
ไม่ทะเลาะกันเรื่องอะไรวะส่วนใหญ่ที่ผ่านมาแจ็ค
ทะเลาะกันเรื่องแบบ คือไม่ค่อยมีเวลาคุยกันก็คือแบบเขาจะรีบเปิดน้ำแล้วก็แช่น้ำแล้วก็ขึ้นมา
อ๋อนั่นเมีย
คุยกับเราก่อนก็ได้
ไม่เหมาชั่วโมงเขาแล้ว
มันแพงพี่
อ๋อเมียรีบอาบน้ำตลอด
เมียรีบอาบน้ำแล้วมาลงอ่างได้แล้วอะไรเงี้ย
เราสกปรก
ใช่ครับก็จะอาบน้ำตลอดครับ
อันนี้กี้ล่ะ
feel แฟน
นิกกี้นี่ถือว่า
ยังไม่ถึงขั้นเป็นเมีย
แฟน
ของผมเนี่ยเคยทะเลาะกับถ้ากับแฟนปัจจุบันนะไม่เคยทะเลาะพี่แต่ว่าถ้าเกิดทะเลาะแรงสุดนะก็คือกับผู้หญิงที่เราเคยจีบ ก็คือขับรถพาผู้หญิงไปหัวหิน ขับรถระหว่างขับรถอ่ะพาผู้หญิงไปหัวหินแล้วระหว่างทางอ่ะผู้หญิงก็ถามผม ว่านิกกี้นิกกี้เธอสูงเท่าไหร่ ถามส่วนสูงผม ผมก็บอกผู้หญิงว่าอ๋อเราสูง178ผู้หญิงก็บอกว่าเหรอแต่เธอ เหมือนสูง175นะผู้หญิงพูดงี้ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยแต่เราสูง178
ไม่ยอม
ผู้หญิงบอกว่าไม่อะเหมือน175
ไม่ยอม
ผมก็เลยบอกว่าถ้ามึงพูดแบบนี้ มึงลงจากรถไป
เรื่องแค่นี้
ผมก็ไล่ลงจากรถ ผม ก็กะว่า ผมกะว่าผมไล่อะ
สี่ผม
ไปกันสี่คน
เช้า
ยืนยัน
ผมกะว่าผมไล่อะมันจะไม่ลงไงระหว่างทางไปหัวหินนะใครบ้าจะลงระหว่างทาง
ถูกต้อง
ผมก็บอกว่าลงจากรถไป ลงจริง กำลังจะลงปุ๊บอ้าวผมดูแล้วข้างทาง ชิบหายแล้วมีไก่ ข้างทางมีไก่ แล้วผมเป็นคนกลัวไก่ ถ้าผู้หญิงมันลงไปแล้วอะผมจะไปพากลับขึ้นรถไม่ได้แล้วนะ
มีไก่
เพราะว่ามีไก่ ผมก็บอกว่าขึ้นมา ขึ้นมา ไม่ขึ้นขึ้นมาไม่ขึ้นมันออกไปแล้วไงมือตัวไปแล้วเหลือแต่ผม กูว่า จิกหัว
ดึงเขาน้องขึ้นมา
แรงสุดในชีวิตผมไม่จิกหัวผู้หญิงไม่แตก แต่ผมสูง175ผมจิกหัว
เรื่อง
ทำไมว่ามันลดหย่อนมันไม่กี่เซนเองอะทำไมมึงต้อง75
ถ้า175
ไม่ยอมเราต้องสูง
175มันมาตรฐานชายไทยไง
นี่นะ
สูงกว่ามาตรฐาน
แต่ว่านะทะเลาะกันแรงขนาดเนี้ยกูว่าไม่ใช่เรื่องส่วนสูงอะกูว่าเป็นเรื่องของความยาวกี่นิ้วมากกว่า อย่า ผู้หญิงต้องดูถูกมันนะกูว่าอย่างมึงอะ6 นิ้วไอ้นี่ก็โดน9ไอ้นี่6กูว่าเรื่องนั้นอะอะไรเงี้ยไม่ใช่เรื่องความส่วนสูงหรอก
อันนี้บางทีมันทะเลาะด้วยไม่มีเหตุผล
ใช่ครับพี่
ไร้สาระก็มี
ใช่
อาร์มละอาร์ม
ผม
เฮ้ย ไม่ต้องตกใจ
เขา
ไอเวรสองอ่างเลยทีนี้
อันนี้ก็ถือว่าแต่งแล้ว
แต่งแล้วครับแต่ว่าของผมไม่มีทะเลาะแบบ เต็มที่ก็งอนกันเล็กๆน้อยๆเรื่องกดไลค์ผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
เอ้า
เล็กๆน้อยๆครับไม่มีอะไรไม่ค่อยมี
อ่อนประสบการณ์ไปเปล่าตอนนี้แต่งงานหรือยัง
แต่งแล้วครับ
แต่งแล้วมึงต้องรีบหาเรื่องทะเลาะเลยนะ
ทำไม
มึงตกเทรนนะเว้ยไอ้ที่การเป็นผัวเมียมันต้องทะเลาะกันอย่างกูเนี่ยวิบากกรรมเกือบจะเลิกกันก็เพราะผู้หญิงมึงต้องมีผู้หญิง
เพราะมันไม่มีมันไม่ใช่นิสัยผมผมไม่ทำอะไรแบบนั้น
แล้วมึงจะไม่เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบแล้วไม่สมบูรณ์แบบแล้วมึงจะขาดเข้าใจหรือเปล่ามึงคล่องนะเว้ยเข้าใจเปล่า
ก็มันปกติกันตอนนี้แบบว่าคบกันปกติคุยกันด้วยเหตุผลแล้วก็คุยด้วยความจริงใจครับ
ไม่งั้นเมียจะไม่รู้ตัวตนมึงเลยนะมึงจะไม่มีโอกาสถามเขาว่ามึงรู้ไหม
มึงรู้เปล่าว่ากูเป็นใคร
มึงต้องมีไว้
เมียจะกลัวเมียจะกลัวเลย
เหี้ยไม่น่าคุย
จริงเลยนะ
อ่ะไปเล่นละครกัน
วันนี้ขอบคุณคุณตั๊กลีลาด้วย
เขายังอยู่เขายังไม่ไปไหนเล่นละคร
เบรกแรก
เดี๋ยวไม่หนุกเชื่อผม
เอาดักอยากดู กูอยากดูเอ้าไปดูละครกัน
มึงรู้จักกูน้อยไป
วายตายแล้วครับบริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้ว วายตายแล้วครับบริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้ว วาย tag team ครับ tag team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 .